ไหว จิ๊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  น้องภูมิ น้องภูมิครับผมไอ้เจ๊ น้องภูมิครับผม ครับผมครับผม ครับผมพี่น้ำขิงหลบหลบแม่นิดนึงหลบแม่นิดนึง น้องภูมิครับ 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 น้องภูมิป๊อปป๊ออ่ะอา
เมียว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 
ย
เมียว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 
น้องภูมิครับผม น้องภูมิครับผม
เมียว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 
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
เมียว เมียวเมียวเมียว
หวายน้ำเขียวเอามือออกน้ำเขียวเอามือออกจ้าเอ๋ เอามือออกจากมือแม่
เมียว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 
อันนั้นมันเป็นโทรศัพท์แม่
เมียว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 
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ วายตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว ยังกินไม่หลับเลยยังไม่หลับเลยเอามือออกน้ำขิงเอามือน้องออก จ้าเอ๋ งำ โดน จ้าเอ๋น้องภูมิ น้ำขิงหลบไกลๆแม่หลบไกลๆแม่โดนมือแม่น่ะเห็นป่ะ อย่าอย่าจับมือแม่อย่าจับมือแม่ อาจารย์เอ๋น้องภูมิสวัสดีครับสวัสดีครับอ้ำอ้ำมีกี่นิ้วก็กินหมดเลยอร่อยอร่อยจังเลยจังเลย ไอ้คือคือ เอาไว้ร้องให้ทำไมอ่ะ
นี่ไม่แต่เราเราขี่ฟ้า
เก่ง น้องภูมิ น้องภูมิครับผม
แม่กูเล่นก็เลย กูแม่กูเล่นกีตาร์ก็
ไม่ได้ค่ะ
แม่กู